สวัสดีค่ะ อาจารย์แมะแม่นเวอร์นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ คือเป็นครึ่งหลังของกุมภาพันธ์นะคะ ว่าสถานการณ์ชีวิตเป็นอย่างไรนะ แล้วก็ใครที่สนใจต้องการดูดวงกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าเอ่อจะมีจัดเป็นกลุ่มเป็นคณะหรือว่า เอ่อจะให้ไปดูนอกสถานที่เนี่ยสามารถนัดได้ค่ะ หรือจะดูจากการโทรไลน์ก็ได้นะคะ แล้วแต่ทางลูกค้าสะดวกเลยค่ะนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ที่อาจารย์จะจับไพ่ให้กับชาววันพุธก็คือเราจะดูกันเรื่องหลักๆห้าเรื่องก็คือการงานการเงินความรักและอุปสรรคช่วงนี้มีอะไร ควรทำยังไงในการเสริมดวงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะนะคะ การงานช่วงนี้ของชาววันพุธอาจารย์มองว่าดีนะคะ คืองานอาจจะเยอะนิดนึงนะ แต่ถามว่าการที่งานเยอะเนี่ยด้วยความสามารถของคุณนะคุณรับมือได้อยู่แล้วนะ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการงานของคุณเนี่ยได้เอ่อรับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่หรือหรือเอ่อลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ หรือทีมงานเนี่ยให้ความช่วยเหลือในการทำงานในการร่วมงานร่วมมือกันเป็นอย่างดีค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะงานเยอะนิดนึง แต่ด้วยความสามารถของคุณจากไพ่ที่จับได้เนี่ยถือว่าคุณเป็นคนมีศักยภาพและถือว่าการจัดการเรื่องการงานของคุณเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ และอาจจะมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ ได้รับความมอบหมายงานใหม่ๆให้กับคุณนะคะ เพราะว่าดูจากไพ่แล้วคือคุณคือคนเก่งนะคะ ผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจ ส่วนเรื่องการเงินตอนนี้ นะ อาจจะติดขัดหรือมีการล่าช้านิดนึง คุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลา เช่นสมมุติเราอะเอ่อวางบิลไว้กับลูกค้าเนี่ย แล้วลูกค้าแบบว่าจะจ่ายวันนี้อาจจะถูกเลื่อนออกไป เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ ถามว่าได้ไหมอาจารย์ว่าได้เพียงแต่อาจจะมีการล่าช้านิดนึงนะคะ ก็ รอนิดนึงใจเย็นนิดนึงนะคะ มันมันเลยทำให้เกิดความติดขัดในช่วงนี้ แต่ถามว่าใช้เวลาไหม ใช้เวลารอคอยหน่อยนะคะ ส่วนความรักเนี่ยในช่วงเนี้ยถือว่าดีนะคะ เป็น เป็นการเดินหน้าในทางที่ดีสำหรับภาพรวมของความรักของชาววันพุธเนี่ยนะ ถือว่ามีความเข้าใจด้วย เอ่อ กันด้วยดี แต่ใคร ที่ เอ่อ มีแฟนอยู่แล้วนะคะ แล้วอยากจะสร้างความสัมพันธ์คนอื่นเข้ามาเพิ่มเติมอาจารย์ไม่แนะนำนะ เพราะว่า มัน มันจะก่อเกิดความร้าวฉานให้กับตัวคุณเองกับคู่นะคะ นะ ถ้าเราจะคุยกับใครจะคบกับใครขอให้เป็นคนๆไปดีกว่านะคะ ส่วนอุปสรรคในช่วงนี้ เหมือนกับ คุณอาจจะขาดความมั่นใจไปบ้างในบางอย่าง แต่อย่างที่อาจารย์บอกด้วยศักยภาพด้วยความสามารถของคุณน่ะ จากไพ่ใบแรกอาจารย์อยากจะยังอยากจะบอกว่าคุณเป็นคนมีความสามารถเพียงแต่ว่าช่วงนี้ด้วยด้วยความที่งานมันเยอะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบว่าเหมือนใจไม่นิ่งขาดความมั่นใจในงานบางตัวหรือหรือการใช้ชีวิตประจำวันในบางอย่าง หรือว่าช่วงเวลาของคุณเนี่ยมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ชาววันพุธใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าไพ่อะมันก็ขึ้นอย่างเช่นเรื่องการเงินของคุณเนี่ยเอ่อ ต้องรอคอย มันก็เกิดความไม่มั่นคงขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นพยายามมองข้ามสิ่งที่ทำให้เราอ่ะมีใจแกว่งใจไม่นิ่งออกไปนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างสถานการณ์ของคุณจะดีขึ้นนะ ถ้าช่วงนี้เป็นไปได้ทำบุญเนี่ยอาจารย์อยากให้คุณทำบุญด้วยทรัพย์สินไม่ใช่หมายถึงแค่ว่าเราเอาเงินไปบริจาคหรืออะไรอย่างเงี้ยทรัพย์สินในที่นี้เช่นซื้อที่ดินร่วมซื้อที่ดินถวายวัดหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการถวายทรัพย์สินได้เหมือนกันนะเราร่วมเท่าที่เราร่วมได้ไม่ต้องไปร่วมแบบเป็นหลักหมื่นหลักแสนอย่างนั้นนะอย่างที่บางทีเราเห็นน่ะเออว่าเออบางที่อาจจะเขาจะเอ่อขอร่วมบริจาคนะคะเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเช่นเอ่อสร้างถนนเข้าทางเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะนะเพื่อให้ทรัพย์สินของเรามั่นคงมากขึ้นด้วยนะคะก็ จบการพยากรณ์ของชาววันพุธแต่เพียงเท่านี้นะคะใครก็ตามที่อยากจะให้อาจารย์ดูดวงส่วนตัวอย่างที่บอกสามารถทัก inbox เข้ามาทางช่องต่อๆนี้ได้เลยนะคะแล้วอยากจะเชิญออกไปดูดวงข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะนะคะ ก็ขอจบคำพยากรณ์เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามเพจอาจารย์ให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ